โอ้โหแม่จ๋าทำอะไรเนี่ย หืม โอ้โหติดไฟให้ โอ้โห ผัดกะเพราเหรอแม่หอมฉุยเลย มองไม่เห็นเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นเลยแม่จ๋าผัดกะเพราเนื้อเหรอ อืม มืด มืดนิดนึง
เอาเนื้อสับ
ย้ายไฟดิ อืมเออเจ๋ว โอ้ยเน่เน่เข้าไปใกล้ๆไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันแล้วกัน เออไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวพ่อกดก็อืม <laughs> ว่าเดี๋ยวนี่นี่เห็นใช่ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดกะเพราคนละจานตาดเข่าเลยพี่น้องมากินเข่าก็แพ้ว่าพี่น้องกะเพราอย่างเด้อ
เขาเนื้อสับจ้ะ
มามามาหาพ่อให้แม่กินข้าวกันพี่ลำปางกับผมมี
มากินของแม่
ข้าวไหล <laughs> คือมาทอดไข่ดาวเหรอเธอ ไม่ไม่ไม่อย่าไปกวนแม่ หนูหนูหนูให้แม่กินข้าวหน่อยลูก เอา เอียงสะเดาด้วย
อาหารจานด่วนพี่น้อง
อาหารจานด่วนง่ายๆสไตล์เฮาโอ๊ยไปลืมปิดโทษทัศน์ นี่เนี่ยอย่าไปทำนะลูกนะให้แม่กินข้าวนะลูกนะ ให้แม่กินข้าว ตาหน่อยเอากับคอยอยู่กับตาหน่อยแล้วเป็นไงแล้วอู้พูดนะพูดนะ มึงเด้ออุ้ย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 แมวแมวหนูหนูหนู หนูหนูพี่เน่พี่เน่พี่เน่นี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 ่ดูกดกด
อ่าเผ็ด
นี่นี่มาจากสวนมาท่านนอนอยู่
มาพี่น้อง นี่เลย ทุกมือนี่นอนมือแล้ว เชื่อ
แม่ มือล้างพัดใส่เออหน่อไม้ดองไหมแม่ ข่อยว่าน่าสิเสียบดิจะมักบ่หน่อไม้ดองไหมพัดเนื้อไหม อุ้ย เมนูจานด่วนพี่น้อง รวบรัดตัดตอนแค่ว่ากะเฮ็ดใส่ไว้เดี๋ยวแต่หน่อย กินตอนเด็กบางเที่ย เราหิวเข่าตอนช่วง แลง มันก็กินเข่าว่าตรงกันเนาะโอ้ โอ้โอ้โอ้
อ่า
บางเที่ยแต่หน่อยบ่ท่านหิวจังซี่เพิ่นก็กินก่อนอืม สิมา เทิงยากลูกยากเต้านำ
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืม
เอา มันบ่อยู่กับข่อยดอกแม่ถ้าเห็นเจ้า ก็ธรรมดาถ้าเห็นแม่เพิ่นสิบ่อยู่กับตาหน่อย เพชรบ่
จ้ะ
พอจะกัดบักพริกใส่อีกมามามา มามามาเดี๋ยวพ่อพาไปดูพาไปดูห้องห้องพาไปดูห้องห้องหลังบ้าน
เหงื่อออกเลย
ไปดูไปดูห้องห้อง ไปดูห้องห้อง ดูห้องห้องดิให้แม่กินข้าวก่อน อุ้ยห้องห้องไปไหนวะห้องห้องอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ว่าใช้พริกน้อยเดี๋ยว ไปพาพี่น้องเบิ่ง ไปซื้อ ผักมา เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง สิบบาท
หลังบ้านเรานะ แม่ไม่เอาแคบหมูไปกินเหรอ
พี่น้อง สิบบาทไม่ได้เว้าเด็ดไม่ได้ขีดตัว สิบบาทอีหลี
เอาแม่ แม่ไม่ปลูกผักนี่นะแม่
พี่น้องสิบบาท
แคบหมูกินแค่เผ็ด
เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ อันนี้กินทำสลัดกินกับแก้ม
พี่น้อง สิบบาทพี่น้อง บ่ได้บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง
อุ้ยถ้าไปขายในห้างโมได้เด้นี่ผักปลอดสารพิษ
นี่ ผักปลอดสารพิษ
เขาจะขายน้ำบานเนี่ย
สิบบาทพี่น้อง
อืม
เนี่ยจ้ะ โอ้ยขอโทษนะพี่น้อง
น้ำบานเฮาน้ำตลาดตลาดอยู่เอ่อบ้านอันนี้บ้านนาทม ตอนหน่อยพอดีไป เอ่อกลับมาจากสวนแล้วก็แวะบ้านยาก็เลยพากันไปย่างเลาะเมือง อืมว่าสิไปหาซื้ออาหารปลากันมันผันบ่มีมันตลาดน้อยมื้อนี้ อืม ตลาดน้อยก็เลยได้แค่ผัก ที่แรกแค่ว่าสิมาเฮ็ดสลัดกินน่ะนะ ผักกาดนี่แซ่บเด้เนาะเธอบ่ขมแหม
มัน
อืม
บ่ขมพี่น้อง
พอเมียงแหมแม่
พูด ไปถามแม่ค้าว่าจักบาทจนว่าตกใจเนาะแล้วว่าสิบบาท
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินข้าวแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยตาย
บักทั่วกำยังไงเลยพี่น้อง
บักตัวกับเจ้าก็ซื้อมาคือกัน
สิบบาท สิบบาท เอาไม่พี่น้องเบิ่งหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวพาไปเซอร์เวย์
ทุกอย่างสิบบาท นี่แหละที่ไปปลูกเองนี่นะพี่น้อง
ถ้าเป็นแม่ค้าน้ำมันนั่นเจ้าเจ้าแบ่งขายก็ได้
สิบบาท
บ่แม่นแค่ว่ากินอีกด้วยน่ะ
กินแล้วก็ใส่ผัดกะเพราค่ะพี่น้อง
เออใส่ผัดกะเพราอีกด้วยน่ะตั้งสามสี่ผัก
สิบบาทเคยซื้ออีหยังมาอีกวะนี่อันนี้ เคยซื้อ
บักอือให้ลูก
เออเคยซื้อเบิด สี่สิบบาทมันบ่
สี่สิบบาท ถ้าไปตลาดน้ำแถวหมู่บ้านเฮามันของถูก แต่ว่ามันผันขึ้นไปทางดงแหน่จักหน่อย
ผักบ้านเฮามีแต่ปลูกเองนะพี่น้อง
แม่นเขาเจ้าปลูกเองครับผม ตำบลนะผู้เงิน ผู้เงิน
ผู้ใดที่ไปเสียว่าสิบบาทเนาะ
ทินเสรภูมิพุน
ถ้าข่อยไปข่อยก็ยังบ่เสียว่าสิบบาท
แถวแถวผู้เงินเขาเจ้า ดินดับดำซุ่มตัว ดินดินก็เจ้าดีอุ้ย เอาไปเล่นมันนี่
อ่ะ นั่น ถ้าเป็นพี่น้องไปตลาดเนี่ยพี่น้องว่าจักบาทเนี่ย
เจ้าบาทแม่เอาท่านลูกถาม
สั่งกิโลเหรอ
ขายในห้างเนาะ
อืม มันที่ปากคาบนี่นะ
บ่อยู่ข่อยมันแห้งแล้ว ให้เราเล่นนะเออ อ๋อหนูหนูหนู เพิ่นกลับมากวนไงแม่
ว้ายเผ็ด มาไว้แล้วพี่น้องเผ็ด
แม่นแล้วจะตำใส่พริกกะเลียง <laughs> ตำใส่พริกกะเลียงน้องจงเอามาจากบ้าน เอามาฝาก พริกอันนี้บ่ต้องเด็ดขวนนะแม่เนาะ
โอ้ยขอโทษจ้ะพี่น้อง
แม่ แม่คือบ่ไปกล้า กล้าเกิดบ่ ข่อยว่าเกิดอยู่เด้หรือมันเป็นดินภูเขามันสิบ่เกิดบ่แม่
เกิด
เดี๋ยวกวนหน้าดังโอเคไปก่อน ไปก่อนไปก่อนลูกกวนขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องกินข้าวกับแพรวา อืมใส่พริกกะเลียงเพิ่นกะเผ็ด
เผ็ดพี่น้องเผ็ด ออกหูเลย
ธรรมดาล่ะ โอเคครับผมไปก่อนสวัสดีครับ